ดูดวงสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ สายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ คลิปนี้เรามาย้ำดวงชะตา ดูดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นโดยการเปิดไพ่นะครับ นะครับเสี่ยงทายเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆขึ้นมานะครับผมเรื่องราวเกี่ยวกับโชคชะตาของสายลายมือกากบาทนะครับผมท่านสงสัยหรือไม่ในโชคชะตาทำไมท่านถึงโดนแกล้งโดยตลอด นะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาสายลายมือกากบาทตกตำแหน่งความลื่นเริงสังสรรค์ นะครับผมสามถ้วยตกตำแหน่งในดวงชะตาของท่าน นะครับผมลื่นเริงสังสรรค์เกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตานี้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา นะครับผมยืนหยัดอยู่คนเดียวนะครับด้วยดวงชะตา นะครับผมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาที่เกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องการโดนกลั่นแกล้งล้วนแล้วเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องความรัก สองถ้วยตำแหน่งอดีตชาติของท่าน ครับผมชาติก่อนด้วยบุญกุศลวาสนาร่วมกันมาครับสร้างคุณงามความดีเกี่ยวกับนะบนสวรรค์ชั้นฟ้า ตกตำแหน่งที่ดีเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ชะตาชีวิตรับทรัพย์สัญญาคำมั่นสัญญามันตามติดท่านมาทุกภพทุกชาติ นะครับเรื่องราวต่างๆเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวต่างๆเรื่องราวอาถรรพ์ นะครับผมตามติดกันมาเพราะฉะนั้นในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับที่ท่านโดนกลั่นแกล้งทุกวันเนี่ย เป็นเพราะนะผมสัญญานั่นเอง นะผมท่านเชื่อหรือไม่ล่ะนะผมแต่เป็นการเสี่ยงทายที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูตามติดตัวท่านอยู่ แต่ไฮเปอร์เพนบังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนา ดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแต่เรื่องกรรมล่ะ มันตกตำแหน่งอะไรนะครับกรรมในโชคชะตาไม่ใช่ไม่ดีเลยดวงนี้ตกตำแหน่งที่ดีแต่ว่าในตกตำแหน่งกรรมเนี่ย เป็นไพ่ที่แบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง นะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาท่านตกตำแหน่งกรรมนะครับผมจึงยังไม่ประสบความสำเร็จ นะครับผมถ้าประสบความสำเร็จจะตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญแต่ว่าในอายุเท่าไหร่ครับ วัยกลางคนขึ้นไปถึงจะประสบความสำเร็จนี่คือโชคชะตาของสายลายมือกาบาทเอ็กตรงกลางหัวใจแต่ก่อนอื่นที่จะผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆเปรียบเสมือนมีดปักตรงกลางใจ นะครับสามทีเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว ฉันไปทำอะไรให้เธอหรือยังไง เธอถึงตามล้างตามผลาญตามเหยียบย่ำตามดูถูกเหยียดหยามข้าพเจ้า ไปทำอะไรนะผมก็คำมั่นสัญญากันเอาไว้ไง นะผมมันถึงตามติดตามเหยียบย่ำตามกลั่นแกล้งนะครับกว่าจะได้ดีกว่าจะได้พบเจอรักแท้ ในดวงชะตาของท่านถึงอึดอัด รู้สึกอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น ข้าพเจ้าไปทำอะไรให้หรือยังไงมีดถึงปักตรงกลางใจขนาดนี้ ผมไปทำอะไรให้คุณหรือยังไง นะผมและเกี่ยวพันเกี่ยวกับเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้า นะผม ส่งมอบดวงแก้วมณีก็คือว่าทรัพย์สมบัติในโลกมนุษย์ นะครับนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์แต่ต้องผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆก่อนก็เรียกว่าอกหักกว่าจะได้เจอรักแท้ นะครับเจ็บซ้ำเจ็บซ้อนเอารักแรกถึงขั้นกับคนรักหนีไปนะครับอกหักโดนเขาเรียกว่ากลั่นแกล้งในโชคชะตา นะผมถ้าดวงชะตาของท่านเป็นแบบนี้รู้สึกอึดอัดแล้วท่านรู้แล้วว่าสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านไม่ใช่เรื่องร้ายเลย นะผมมีแต่เรื่องราวต่างๆที่ค่อยๆสะสมบุญบารมีวาสนามาตั้งแต่อดีตชาติแต่เกี่ยวพันเกี่ยวกับความรัก นะผมในเมื่อสิ่งต่างๆเข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวกับความรักท่านก็ต้องทำยังไงครับ รอตำแหน่งบุญ บุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งสามเหรียญ นะผมบ่งบอกถึงอะไรครับค่อยๆแกะสลัก ผลงานนี่คือวัดวาอารามนะผมท่านต้องค่อยๆแกะผลงานวัดวาอาราม แกะสิ่งดีๆ นำพาซึ่งความประสบสำเร็จค่อยๆเป็นค่อยไปเพราะว่าเรื่องในชะตาชีวิตของท่านทำไมของท่านถึงอึดอัดอะไรขนาดนี้ข้าพเจ้าเหมือนโดนกลั่นแกล้งทางด้านเรื่องความรักข้าพเจ้ารู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่ข้าพเจ้าเหมือนโดนกลั่นแกล้งมาตั้งแต่เริ่มต้นชะตาชีวิต นะครับชีวิตของสายลายมือกาบาทถ้าเรานับตามแบบสายลายมือกาบาทก็บอกบอกถึงว่าอะไรครับ เอาโอ้โหรอดพ้นเรื่องราวร้ายๆมาแล้วเหยียบกับระเบิดมาแล้วรอดมาแล้วรอดตายมาแล้วไปเล่าใต้รถสิบล้อมาแล้วเพราะว่าเขาดูกันตรงไหนเขาดูกันตรงกากบาทสเปซสบาทแต่ว่าอันนี้เรามาเสี่ยงทายโดยการเปิดไพ่ ครับผมเพราะฉะนั้นในเรื่องราวต่างๆถ้าตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาแปลว่าท่านผ่านพ้นไปเรื่องราวต่างๆได้หมดไปสิ้นแล้ว ครับผมและท่านผ่านแล้วหรือยังล่ะท่านก็ลองคิดตามดูนะ ครับผมถ้าท่านคิดว่าข้าพเจ้ายังไม่ผ่านเรื่องราวร้ายๆคุณก็ต้องโดนจัดหนักจัดเต็มเกี่ยวกับเรื่องความรักก่อนกว่าจะรักได้ กว่าจะเจอคนที่ใช่ กว่าจะผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆมันรอดพ้นแต่เรื่องราวที่เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานทั้งนั้น มีดปักตรงกลางใจแทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวสายลายมือกระบาดผ่านพ้นไปได้ยังไงครับ ครับเพราะฉะนั้นณเวลานี้วัยกลางคนตกตำแหน่งสามเหรียญเขาเรียกว่ายิ่งแก่ยิ่งรวย ในโชคชะตา ครับผมเพราะฉะนั้นดวงนี้ก็จะเริ่มประดิษฐ์ประดอยริเริ่มอะไรใหม่ๆเริ่มดีขึ้นเรื่อย นะครับขอทำนายว่าโชคชะตาของท่านจะเริ่มดีขึ้นและจะมีโอกาสทองโอกาสความร่ำรวยมั่งคั่งนะครับผมในวัยกลางคนนะครับแต่ถ้าผ่านพ้นเรื่องวัยกลางคนบอกไม่รวยแล้วนะบอกไว้ก่อน นะครับจะกลับมารวยยากนะครับเคยรวยมาแล้วจะกลับมารวยยากมากนี่คือสายลายมือกากบาทนะครับผมแต่เงินเก่าเก็บมีไหมมีทรัพย์สมบัติที่ดินต่างๆท่านสร้างไว้ตั้งตั้งแต่ในวัยกลางคนนะครับผมท่านเก็บเอาไว้หรือเปล่าถ้าท่านไม่เก็บจบเลยนะครับเพราะฉะนั้นในโชคชะตาท่านจะประสบความสำเร็จในวัยกลางคนพระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคจะส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาประเดประดัง นะผมสายและมือกระบาดท่านผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆแล้วมีดปักตรงกลางใจนะผมผ่านเรื่องราวต่างๆนะผมยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวคนเดียว นะผมถ้าตัวคนเดียวหมอซันตีความยังไงวะไปนอนวัด เจอเรื่องราวร้ายๆเรื่องราวลึกลับเรื่องราวอาถรรพ์ที่ตามสไตล์สายและมือกระบาดนะ นะผมกว่าจะผ่านพ้นไปได้กว่าจะมีครอบครัว นะผมนะครับครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นในวัยกลางคนประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะผมโชคชะตานี้ยังมีเกณฑ์ชะตาต้องยื้อแย่ง นะผมในเมื่อเป็นวัยกลางคนวัยประสบความสำเร็จแล้วยังมีเกณฑ์ชะตาต้องต่อสู้ นะผมการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเกิดขึ้นกับตัวท่านแน่ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน นะครับท่านต้องอยู่ให้เป็นนะครับผมโลกนี้มันเป็นอย่างนี้สำหรับสายในมือกระบาดเราเชื่อเบญจลักษณ์บนลายมือ นะผมเพราะฉะนั้นให้ท่านวางแบบแผนประเพณีและกลัวที่จะเจ็บซ้ำสอง นะครับกลัวที่จะเจ็บซ้ำสองนะผมเรื่องลูกนะครับเรื่องลูกเรื่องบริวารของท่านจะตกตำแหน่งที่ดี สายลายมือกระบาดเราเชื่อว่าลูกกตัญญู นะผมมีเมตตากตัญญูกับตัวท่านเพราะว่าท่านเป็นคนที่มีชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยม สามารถดูแลบริวารของท่านเป็นไปได้ด้วยดี ในเมื่อเรื่องราวต่างๆตกตำแหน่งครอบครัวก็จะเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมายนะผมตกตำแหน่งสิบเหรียญเลย นะครอบครัวแต่ท่านเอาอยู่หรือไม่เพราะว่าเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันเกี่ยวขึ้นเกี่ยวกับเกี่ยวพันเกี่ยวกับความรัก นะความรักที่ทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวอดีตชาติของแต่ละคนไม่เหมือนกันบอกท่านก็เหมารวมไม่ได้ นะครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่เรื่องราวต่างๆเกี่ยวพันเกี่ยวกับความรักกว่าจะผ่านพ้นเจอเรื่องราวดีๆแต่ยังไงก็แล้วแต่ในวัยกลางคนท่านก็จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านขอทำนายว่าเป็นไปตามนี้ นะครับดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งณเวลานี้เท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่แล้ว นะครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูหมอซันได้ท้ายคลิปรับฟังนะครับผมในโชคชะตานะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนานะครับตกตำแหน่ง นะผมถ้าผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆแล้วนะผม ประสบความสำเร็จแล้วก็จะเจอเกี่ยวกับเรื่องความรักที่มีเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวก็ได้ มนต์เสน่ห์มนต์จันทราเพราะฉะนั้นสายลายมือกากบาทถ้าท่านผ่านพ้นมีเรื่องดีแล้วมีครอบครัวดีแล้วก็ระวังเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์ นะผมสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อนะครับโปรดใช้วิจารณญาณขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายสวัสดีครับ